Hello everybody, welcome to English is easy. สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่นีและรายการภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียว วันนี้พี่นีเสนอตอนคำว่า article Again please. Article หนูๆเคยคุ้นกันบ้างไหมเอ่ยว่ามันคืออะไร หรือว่าใครเคยเรียนกันบ้างหรือยัง วันนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครยังไม่เคยเรียนหรือว่าไม่เคยคุ้นคำว่า article วันนี้พี่นีจะมาพูดถึงหลักการใช้และวิธีการใช้ของคำนี้กันนะคะสำหรับ article ประกอบด้วย a an แล้วก็ the แต่สามารถแบ่งได้เป็น 2 ประเภทก็คือ a กับ an จะอยู่ด้วยกัน ส่วน the จะแยกกันก็คือ a an จะเรียกว่า identifier article ส่วน the จะเรียกว่า determiner article รู้คำว่า article ค่ะว่ามีหลักการใช้อย่างไรสำหรับ article จะประกอบด้วย a and the แต่สามารถแบ่งได้เป็น 2 ประเภท ระหว่าง a an แล้วก็ the สำหรับการใช้หลักการใช้ของ a an นะคะ จะใช้กับคำนามที่เป็นเอกพจน์ มีอยู่ทั่วไป ไม่ชี้เฉพาะเจาะจง ส่วน the จะใช้กับคำนามที่ชี้เฉพาะเจาะจง สามารถนับได้สำหรับ the จะใช้กับคำนามที่ชี้เฉพาะเจาะจง สามารถนับได้ แล้วมีเป็นเพียงสิ่งเดียว มีเพียงสิ่งเดียว เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ Example ตัวอย่างที่ตัวอย่างนะคะ She bought a cat yesterday. คำว่า a cat ซึ่งหมายถึง 1 แปลภาษาไทยได้ว่า เมื่อวานเนี่ยหล่อนได้ซื้อแมวมาหนึ่งตัว ตัวอย่างที่สองนะคะ วินัย wrote me a letter. วินัย wrote me a letter คำว่า a letter แปลภาษาไทยได้ว่า วินัยได้เขียนเธอเขียนจดหมายมาหาฉันแล้วหนึ่งฉบับ wrote อย่าลืมนะคะว่ามันเป็นอดีต ส่วนข้อที่ 3 I am looking for a job. I am looking for a job. คำว่า a job แปลภาษาไทยได้ว่า ฉันกำลังมองหางานทำอยู่ ส่วนข้อที่ 4 ประวิตร sit down on a chair. ประวิตร sit down on a chair คำว่า a chair แปลภาษาไทยได้ว่า ประวิตรนั่งลงบนเก้าอี้ ค่ะ ส่วน an จะใช้ตอนไหน an จะใช้ตอนที่พยัญชนะขึ้นต้นด้วยสระ ซึ่งจะประกอบด้วย A E I O แล้วก็ U ค่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะสำหรับ an ตัวอย่างสำหรับคำว่า an นะคะ For example, My teacher is an important man for me. คุณครูของฉันมีความสำคัญมากสำหรับฉัน ส่วนข้อที่ประโยคคำว่า an important นะคะ ส่วนประโยคที่สองนะคะ She won't buy an umbrella for her mother. อีกครั้งนะคะ She won't buy an umbrella for her mother. คำว่า an umbrella แปลภาษาไทยได้ว่า หล่อนต้องการที่จะซื้อร่มให้แม่ของหล่อน อีกครั้งนะคะ หล่อนต้องการที่จะซื้อร่มให้แม่ของหล่อน ส่วนประโยคที่ 3 นะคะ An old man always tell an interesting story. อีกครั้งนะคะ An old man always tell an interesting story. คำว่า an old man, an old แล้วก็ an interesting ในหนึ่งประโยคสามารถใช้ article ได้หนึ่งหรือว่าสองก็ได้นะคะ ค่ะ ค่ะ ส่วนการใช้ the นะคะ ยกตัวอย่างการใช้ the นะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง Bangkok is the capital of Thailand. คำว่า the capital แปลภาษาไทยได้ว่า กรุงเทพเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย ส่วนข้อที่สอง The north is colder than the south. อีกครั้งนะคะ The north is colder than the south. แปลภาษาคำว่า the north แล้วก็ the south อย่างที่เราพูดไปแล้วนะคะว่า ในหนึ่งประโยคสามารถใช้ article หนึ่งหรือว่าสองได้ แปลภาษาไทยได้ว่า ภาคเหนือจะเย็นกว่าภาคใต้ ส่วนประโยคข้อที่ 3 The rabbit is my favorite animal. The rabbit is my favorite animal. คำว่า the rabbit แปลภาษาไทยได้ว่า กระต่ายเป็นสัตว์ที่ฉันโปรดปรานค่ะ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมล่ะคะ บอกแล้วใช่ไหมคะว่าภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียว วันนี้หมดเวลาลงแล้วมาพบกับครูพี่นีและรายการภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวอีกสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้ See you again next week ค่ะ สวัสดีค่ะ